พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรานะครับ ที่รักพระคำพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ ฟังเสียงของพระเจ้าที่จะตรัสกับเราเป็นการส่วนตัวนะครับ อยู่ในสดุดีบทที่ 57 นะครับนะพระคำของพระเจ้ามาหนุนใจเรานะครับ ในเช้าวันนี้สดุดี 57 นะสดุดี 57 พี่น้องครับมีอยู่ทั้งหมด 11 ข้อด้วยกันนะผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน 2011 นะครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับ สดุดี 57 11 ข้อนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ เพราะจิตใจของข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ข้าพระองค์จะลี้ภัยใต้ร่มปีกของพระองค์ จนกว่าภัยอันตรายนั้นจะผ่านพ้นไป ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระเจ้าผู้สูงสุด ต่อพระเจ้าผู้ทรงทำการให้สำเร็จ เพื่อข้าพเจ้า พระองค์จะทรงส่งความช่วยเหลือมาจากฟ้าสวรรค์และช่วยข้าพเจ้าให้รอด พระองค์จะทรงให้ผู้เหยียบย่ำข้าพเจ้าอับอาย พระเจ้าจะทรงส่งความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ลงมา ข้อที่ 4 นะครับ ข้าพเจ้านอนท่ามกลางเหล่าสิงห์ ผู้ที่ผลาญชีวิตมนุษย์ ฟันของมันคือหอกและลูกธนูดาบลิ้นของมันคือดาบคม ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก ข้อที่ 6 นะครับ เขาทั้งหลายวางตาข่ายดักเท้าข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าก็เป็นทุกข์ เขาขุดหลุมพรางไว้ในทางของข้าพเจ้า แต่เขาตกลงไปเสียเอง ข้อที่ 7 ครับ ข้าแต่พระเจ้าใจของข้าพระองค์มั่นคง ใจของข้าพระองค์มั่นคง ข้าพระองค์จะร้องเพลง ข้าพระองค์จะเล่นเพลงดนตรีสดุดี จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงตื่นเถิด พิณใหญ่และพิณคู่เอ๋ยจงตื่นเถิด ข้าพเจ้าจะปลุกอรุณ ข้าแต่องค์เจ้านาย ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชาวประเทศทั้งหลาย ข้อที่ 10 ครับ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ใหญ่ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์สูงถึงเมฆ ข้อที่ 11 ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก พี่น้องครับ สดุดี 57 เป็นบทเพลงครับ บทเพลงของกษัตริย์ดาวิด พูดถึงการที่พระองค์นั้นวางใจในพระเจ้านะ เมื่อท่านต้องเผชิญกับภัยคุกคามชีวิตของท่านนะครับ พี่น้องเชื่อกันว่านะครับ สดุดี 57 นั้นมีการบันทึกไว้นะครับว่าเป็นบทเพลงที่ท่านบันทึกขึ้นในขณะที่ท่านนั้นหนี นะครับหนีจากซาอูล นะครับ การไล่ล่าของซาอูลเข้าไปในถ้ำ นะซึ่งก็มีทั้งใน1ซามูเอลนะครับบทที่22นะครับแล้วก็ที่ถ้ำที่อดุลลัมแล้วก็บทที่24ข้อที่3นะครับเอนดิกีพี่น้องนะพี่น้องก็เป็นเรื่องราวนะครับของกษัตริย์ดาวิดเวลานั้นยังไม่ใช่กษัตริย์นะครับเป็นเด็กหนุ่ม นะอายุก็ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าเกิดวิกฤตการณ์ในชีวิตนะครับกษัตริย์ซาอูล ไล่ล่าเอาชีวิตของดาวิดนะแม้ว่าหนุ่มน้อยดาวิดนี้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับนะเพียงแต่ว่ากษัตริย์ซาอูลนั้นเริ่มระแวง ว่าดาวิดคนนี้หรือเปล่านะที่จะมาเป็นกษัตริย์แทนเขานะด้วยความที่หวาดระแวงนะซาอูลกษัตริย์ในเวลานั้นองค์พระองค์แรกของอิสราเอลนะครับก็ตามไล่ล่าเอาชีวิตของดาวิดครับดาวิดหนีหลบซ่อนนะครับในถิ่นทุรกันดาร นะอยู่ในถ้ำพี่น้องครับนะแล้วก็นี่เป็นบทเพลงครับที่ออกมาจากในช่วงชีวิตของท่านเมื่อท่านต้องเผชิญกับความยากลำบากจริงๆครับเมื่ออยู่ในถิ่นทุรกันดารต้องหนีเอาชีวิตรอด ต้องละทิ้งครอบครัวนะสูญเสียครอบครัวสูญเสียภรรยานะครับนะ สูญเสียภรรยาด้วยนะครับแล้วก็ สูญเสียชื่อเสียงทั้งหมดเลยนะครับต้องกลายเป็นคนที่เรียกว่า หลบหนีนะหลบหนีคล้ายๆหลบหนีคดีความนะครับนะหลบไปอยู่ตามลำพังซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะครับสำหรับเด็กหนุ่มในเวลานั้นนะก็คือดาวิดนะพี่น้องครับ พี่น้องครับ หลายครั้งนะครับเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิดก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเรานะในเวลาที่ทุกข์ยากลำบากที่สุดนะเป็นบทเพลงสดุดีของท่านครับได้ออกมาบรรยายถึงเรื่องราวความทุกข์ยากลำบากของท่านพี่น้องชีวิตของมนุษย์เรานะก็หนีไม่พ้นครับในเรื่องของความทุกข์ยากลำบากนะครับหนีไม่พ้นนะพี่น้องครับนะเราก็ต้องประสบพบเจอ ไม่ว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นจะเป็นเหมือนดาวิดหรือเปล่านะครับที่มีคนปองร้ายเอาชีวิตของท่านคนปองร้ายคนนั้นมีอำนาจด้วยต้องหนีนะครับหนีเอาตัวรอดนะครับต้องหัวซุกหัวซุนนะอยู่บ้านก็ไม่ได้ครอบครัวไปทางหนึ่งนะ แล้วก็ต้องละทิ้งภรรยาด้วยนะพี่น้องครับ พี่น้องครับความทุกข์ยากลำบากเราอาจจะไม่ใช่เหมือนดาวิดนะอาจจะไม่ได้หนักแบบดาวิดก็ได้นะครับ นะบางคนอาจจะตกงานนะบางคนจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ นะบางคนจะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับบางคนอาจจะต้องดูแลคนที่เจ็บป่วยอยู่ นะซึ่งก็เป็นความยากลำบากในช่วงของเรานะพี่น้องครับนะ บางคนอาจจะเผชิญกับโรคทางด้านจิตใจนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโรคแพนิค นะหรือว่าโรคซึมเศร้า ไบโพล่านะหรือว่าอาจจะเป็นเรียกว่าความทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงในอดีต ที่มันยังตามมามีผลกระทบกับ การดำเนินชีวิตของเราในปัจจุบัน นะไม่ว่าจะเป็นทำให้เราฝันร้ายทำให้เรานอนไม่หลับนะพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นความทุกข์ยากลำบาก นะที่ปัจจุบันนี้เราเผชิญอยู่นะพี่น้องครับกษัตริย์ดาวิด ในเมื่อท่านเผชิญกับความยากลำบากนะครับดาวิดในเวลานั้นรู้จักพระเจ้า นะพระคัมภีร์บันทึกนะครับว่าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน พี่น้องครับเราในฐานะผู้เชื่อนะพี่น้อง เราเผชิญความทุกข์ยากลำบากนั้นพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราครับ พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราต่างกับคนที่ไม่มีพระเจ้านะครับ คนที่ไม่มีพระเจ้าเมื่อเขาเผชิญความทุกข์ยากลำบาก นะ เมื่อเขาไม่มีพระเจ้า นะบางคนอาจจะบางความเชื่ออาจจะทำให้เขาได้ปล่อยวาง นะสอนเขาให้รู้จักปลง สอนเขาให้รู้จักปล่อยวางนะ นั่นก็เป็นทางออกนะครับของคนที่ไม่มีพระเจ้าพี่น้อง แต่คนที่มีพระเจ้านั้นแตกต่างครับ คนที่มีพระเจ้าเราไม่ได้เรียกว่าปลงนะพี่น้องนะ เราไม่ต้องปลงกับชีวิตครับพี่น้องนะ เพราะพระเจ้าเป็นความหวังของเราพี่น้อง พระเจ้าเป็นกำลังของเราและพระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีของเราครับอาเมนนะพี่น้องครับ เราเผชิญ ความทุกข์ยากลำบากของชีวิตถิ่นทุรกันดารของชีวิตเหมือนกษัตริย์ดาวิดนี่นะครับ ด้วยความหวังครับ นะด้วยความวางใจ ด้วยสันติสุขครับ และที่สำคัญนะพี่น้องครับด้วยความชื่นชมยินดีด้วยพี่น้อง นะนี่คือคนที่มีพระเจ้าครับ มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตพี่น้องเราไม่ต้องปลงนะครับ ไม่ต้องปลงอนิจจังทั้งสิ้นนะครับอันนั้นเป็นทางของคนที่ไม่มีพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าพี่น้อง มาดูสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดได้บรรยายนะครับในบทเพลงของท่านคนที่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิต ข้อที่1พี่น้องครับถึงข้อที่3นะครับ กษัตริย์ดาวิดได้บรรยายถึงความหวังของท่าน ในพระเจ้า ในขณะที่เผชิญความทุกข์อยู่ท่านมีความหวังในพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะท่านรู้จักพระเจ้าพระองค์นี้ที่ท่านนมัสการพี่น้องเป็นความสัมพันธ์ เรื่องราวของคริสเตียนเรื่องราวของพระคัมภีร์พระเจ้านะครับ บางคนบอกเป็นเรื่องศาสนาก็เป็นศาสนาครับถูกต้องครับแต่ลึกกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ครับเป็นความสัมพันธ์ของเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้อง และเป็นความสัมพันธ์ของดาวิดครับกับพระยาเวห์องค์ผู้เป็นเจ้าที่ดาวิดบรรยายออกมา เป็นถ้อยคำครับพี่น้อง ถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า นะ ไม่สามารถบรรยายข้อ1กับข้อ3ได้เลยพี่น้องครับ ข้อ1ข้อ3ดาวิดบรรยายอย่างนี้นะครับว่า เขาร้องกับพระเจ้าครับบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าข้อที่1ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ดาวิดร้องขอ พระคุณของพระเจ้าในชีวิตของท่าน และดาวิดพูดต่อครับเพราะอะไรครับเพราะจิตใจของข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ดาวิดบอกว่ามีที่อื่นไม่รู้แต่ที่หนึ่งที่ท่านตัดสินใจครับท่านตัดสินใจเข้ามาลี้ภัยในพระเจ้าที่ท่านรู้จัก พี่น้องเวลาเรามีปัญหาใช่ไหมครับ นะ เราก็ต้องไปหาคนที่เราไว้ใจถูกไหมพี่น้องนะ ไปพึ่งพาคนที่เราไว้ใจ พึ่งพาคนที่เราคิดว่าเราพึ่งพาเขาได้ถูกไหมพี่น้องนะ ไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นญาติพี่น้องเรา อาจจะเป็นคนที่เราไว้ใจ คนที่เป็นคนที่เราหวังดีกับเราถูกไหมครับดาวิดก็เช่นกันครับพี่น้องเวลานั้นดาวิดหลบหนีซาอูลนะครับดาวิดไปหาใครไม่ได้เลยพี่น้อง เพราะดาวิดไปหาปุโรหิตปุโรหิตถูกฆ่าตายทั้งเมืองเลยที่เมืองโนบเห็นไหมครับนะดาวิดไปหาใครตอนนั้นซาอูลมีอำนาจมากเลยฆ่าหมด นะดังนั้นดาวิดไปหาใครไม่ได้ครับ เพราะถ้าดาวิดรักเขา ต้องไม่ไปหาเขาครับไม่งั้นจะนำภัยไปสู่คนคนนั้นพี่น้อง ดาวิดพึ่งใครไม่ได้ ดาวิดในข้อที่1ครับบอกว่าดาวิดพึ่งพระเจ้า ดาวิดลี้ภัยในพระองค์ พี่น้องหลายครั้งความทุกข์ของเรานะครับ เราไม่รู้จะไปพูดกับใคร และความทุกข์ของเราหลายครั้งเราก็เก็บอยู่คนเดียว นะเราไม่อยากไปพึ่งพาคนอื่นบางอย่าง บอกใครก็ไม่ได้ พี่น้องหนุนใจนะครับ แบบดาวิด ลี้ภัยในพระองค์ เข้ามาหาพระเจ้าพี่น้อง เข้ามาลี้ภัยในพระเจ้าแล้วขอพระกรุณาจากพระองค์ครับ ดาวิดบอกนะครับในข้อที่1บอกว่าข้าพระองค์นั้นลี้ภัย นะลี้ภัยครับ ลี้ภัยใต้ร่มปีกของพระองค์พี่น้อง พี่น้องครับเพราะว่าร่มปีกนี้นี่เหมือนกับแม่ไก่นะครับที่กางปีกออกปกป้องลูกไก่ของเธอ จากพยานอันตรายนะแม่นกกางปีกออกเพื่อปกป้อง เวลาลูกนกเจออันตรายครับเข้ามาลี้ภัยใต้ปีกเจ้า จนกว่าภัยอันตรายนั้นจะผ่านพ้นไป ดาวิดรู้เลยครับว่าเมื่อท่านเข้ามาพบกับพระเจ้าเข้ามาลี้ภัยในพระเจ้านี่คือความหวังพี่น้องของคนที่มีพระเจ้าครับก็จะรู้ว่า วันหนึ่งภัยอันตรายนั้นจะผ่านพ้นไป นะแต่ระหว่างนี้ขอมาลี้ภัยในพระเจ้า นะแล้ว ข้อที่3ครับดาวิดบอกว่าข้อที่2ครับดาวิดบอกว่าดาวิดร้องทูลกับพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อเรามีความทุกข์ใจ ให้เราเข้ามานำความทุกข์ใจเรามาร้องทูลกับพระเจ้าครับ ไม่ต้องไปบ่นกับคนอื่น <laughs> บ่นกับคนอื่นได้ครับนะถ้าเขายินดีรับฟังขอบคุณพระเจ้าถ้าเรามีเพื่อนดีมากเลยครับแต่ดาวิดในที่นี้ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลย ดาวิดต้องมาร้องทูลกับพระเจ้าพี่น้อง ข้อที่3ครับดาวิดมีความหวังในพระเจ้าครับดาวิดบอกว่าพระเจ้าในที่สุดจะส่งความช่วยเหลือ มาจากฟ้าสวรรค์ มาช่วยท่านให้รอด และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำลายคนที่ เหยียบย่ำท่านให้อับอายพี่น้องดาวิดวางใจในความช่วยเหลือจากพระเจ้าครับ 1-3 บรรยายถึงการที่ดาวิดรู้จักพระเจ้าพระองค์นี้จริงๆพี่น้อง และถึงวางใจในพระเจ้าพระองค์นี้ได้และดาวิดมีความหวังครับ ว่าความช่วยเหลือนั้นจะมาจากพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องครับปัญหาที่เราเผชิญอยู่ อย่าให้เราหมดหวังครับ อย่าให้เราสิ้นหวังแม้ว่าเราจะสูญเสีย สิ่งต่างมากมายครับ แต่เรามีความหวังได้ในพระเจ้าครับเหมือนดาวิดข้อที่3ดาวิดมีความหวังครับแม้ในท่านนั้นท่านยังไม่เห็นว่าความช่วยเหลือนั้นจะมายังไง ยังไม่รู้เลยหลบหนีซาอูลอยู่ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามื้อเย็นวันนี้จะกินอะไรอยู่ในถิ่นทุรกันดาร น้ำที่ดื่มจะหาจากไหน แต่ดาวิดข้อที่3มีความวางใจในพระเจ้าก็มีความหวังพี่น้อง ว่าพระเจ้าจะส่งความช่วยเหลือจากฟ้าสวรรค์มาอย่างท่านให้รอดพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้เราต้องมีความหวังแบบเหมือนดาวิดนะครับเมื่อเรารู้จักพระเจ้า ในท่ามกลางความทุกข์ลำบากที่เราเผชิญครับพระเจ้า จะส่งความช่วยเหลือมาให้เราพี่น้องอาเมนนะครับข้อที่1ข้อที่3บรรยายถึง ความทุกข์เมื่อเรา รู้จักพระเจ้าเราก็มาหาพระเจ้า ข้อที่4พี่น้องครับดาวิดบรรยายถึงความทุกข์ของท่าน นะท่านบอกครับนอนท่ามกลางสิงห์ ฟันของมันคือหอกลูกธนูลิ้นของมันคือดาบคม ดาวิดพบกับความทุกข์บรรยายความทุกข์ของท่าน ความกลัวเป็นความกลัวครับพี่น้องนอนท่ามกลางสิงห์เป็นยังไงครับนอนท่ามกลางสิงโต พี่น้องกล้าหลับไหมฮะ บรรยายข้อที่4ดาวิดบอกท่านเหมือนนอนท่ามกลางเหล่าสิงห์ไม่ใช่สิงห์ตัวเดียวนะเหล่าสิงห์ ฝูงสิงโตไปนอนอยู่ท่ามกลางฝูงสิงโตพี่น้องดาวิดกำลังบรรยายถึงความกลัวครับ นอนไม่หลับหรอกพี่น้องนอนท่ามกลางสิงโต เพราะไม่รู้ว่ามันจะมางาบเราเมื่อไหร่ถูกไหมพี่น้องนะ นั่นคือหัวใจของดาวิดในเวลานั้นครับความกลัว ความหวาดวิตกความกังวล ทำให้นอนไม่หลับ พี่น้องเคยเป็นไหมครับความทุกข์ดาวิดกำลังบรรยายกับพระเจ้าครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ท่านเหมือนนอนหลับนอนอยู่ท่ามกลางสิงโต คนที่พร้อมที่จะผลาญชีวิตของท่านและชีวิตของท่านพร้อมที่จะจากไปอย่างทันทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้พี่น้อง นี่คือความกลัวของท่าน เมื่อท่านมีความกลัว ความรู้สึกของท่านข้อที่4ข้อที่5ครับดาวิดบอกครับ เมื่อไรที่กลัว ในความยากลำบากข้อที่5ดาวิดบอก ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลกโอ้โห นี่คือหัวใจของดาวิดครับคนที่รู้จักพระเจ้า เมื่อท่านจิตใจของท่านพบกับความกลัว นะนอนไม่หลับวิตกกังวลพี่น้องเป็นไหมครับ นอนไม่หลับวิตกกังวลเคร่งเครียด จิตใจดำดิ่ง เมื่อไรก็ตามที่เป็นแบบนั้นครับ ให้ชิฟทั้งหมดมาที่พระเจ้าพี่น้อง มานมัสการพระเจ้าครับ เหมือนที่ดาวิดข้อที่5บอก เมื่อไรที่ข้อที่4เมื่อไรที่ท่านกลัวข้อที่5ครับท่านกลับมา โฟกัสที่พระเจ้า กลับมานมัสการพระเจ้า ขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลกพี่น้อง พี่น้องครับอันนี้เป็นหลักที่ดาวิดสอนเรานะพี่น้องนะเมื่อไรเรากลัว เมื่อไหร่มีความรู้สึกดำดิ่งเข้ามาครอบงำเราครับ ให้เรามานมัสการพระเจ้าพี่น้อง อย่าไปโฟกัสอยู่กับความทุกข์ความกลัวความวิตกครับ มาโฟกัสที่พระเจ้า และมานมัสการพระเจ้า เพราะอะไรพี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อเราโฟกัสในความวิตกกังวลของเราในข้อที่4นะครับ แล้วเราไม่ปล่อยจิตใจเราไปจากปัญหาที่เราเผชิญนะพี่น้องครับ ปัญหานั้นมันจะใหญ่มากเลยพี่น้อง มันจะเป็นเหมือนกับแว่นขยายครับ นะ ที่เราไปขยาย ปัญหานั้นใหญ่เกินความจำเป็น และเมื่อเรามองแต่ปัญหาอย่างเดียวนะพี่น้องครับ ปัญหานั้นมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เมื่อเรายิ่งเพ่งมองที่ปัญหาพี่น้อง ความวิตกกังวลความทุกข์จะเข้ามาในชีวิตของเราครับ ดาวิดสอนเราพี่น้องครับ อย่าไปมองที่ปัญหา อย่าไปกลัว เพราะอะไรครับ มามองที่พระเจ้า หันมานมัสการพระเจ้าดีกว่า เมื่อเราวิตกกังวล มาร้องเพลงนมัสการพระเจ้า มาอ่านพระคัมภีร์ มานมัสการพระเจ้า มายืนยันในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะอะไรครับ เมื่อเรามามองที่พระเจ้า พระเจ้าใหญ่กว่าปัญหาที่เราเผชิญแน่นอนพี่น้อง พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ครับ นะ ดาวิดบอกครับ ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ พระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เมื่อเรามองที่พระเจ้า แล้วเราไม่ได้มองที่ปัญหาวิกฤตที่เราเผชิญ เราจะมีความเชื่อ เราจะวางใจพระเจ้า เราจะไม่มีความกลัวครับพี่น้อง เมื่อเรามานมัสการพระเจ้าข้อที่5ครับพี่น้อง ข้อที่6ดาวิดพูดต่อครับ เขาทั้งหลายวางตะข่ายดักเท้าข้าพเจ้า จิตใจข้าพเจ้าก็ทุกข์ พี่น้องครับ หลายครั้งเป็นแบบนี้แหละครับ วงจรของความทุกข์ เมื่อเราทุกข์มาก วิตกกังวลมาก เรามานมัสการพระเจ้า สักพักหนึ่งเราก็กลับไปทุกข์อีกพี่น้อง พี่น้องเป็นไหมครับ เหมือนกันพี่น้องครับ กลับไปทุกข์อีก ดาวิดก็กลับไปทุกข์อีกครับ จิตใจข้าพเจ้าก็ทุกข์ข้อที่6 ข้อที่7 ข้อที่8 ข้อที่9 และข้อที่10 ดาวิดได้กลับมาบรรยายถึงพระลักษณะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ เหมือนข้อที่1 ข้อที่3 พี่น้องเห็นภาพนะครับ ดาวิดกลับมาพูดถึงพระเจ้าที่เขารู้จักอีกครั้งหนึ่ง ดาวิดบอกครับ กลับมาพูดกับพระเจ้าต่อข้อที่7 ข้าแต่พระเจ้าใจของข้าพระองค์นั้นมั่นคง ใจของข้าพระองค์มั่นคง ข้าพระองค์จะร้องเพลง ข้าพระองค์จะเล่นดนตรีสดุดี นะ ข้าแต่องค์จอมเจ้านาย ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีท่ามกลางชาวประเทศทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ใหญ่ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์สูงถึงเมฆ ดาวิดกลับมาบรรยายถึงพระสัตย์พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ พระเจ้าที่ท่านวางใจและที่ท่านเชื่อ และข้อที่11ครับจบลงด้วยการสรรเสริญนมัสการพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ประโยคซ้ำเดียวกันนะครับนะกับข้อที่5พี่น้องเห็นภาพนะครับข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก กลับมาจบลงที่การนมัสการพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเราเห็นสิ่งที่ดาวิดทำนะครับ นะเป็นกระบวนการของท่าน เมื่อท่านพบกับความทุกข์ ประการแรกเลยนะ ท่านยืนยันถึงพระเจ้าที่ท่านรู้จัก ท่านเชื่อและวางใจมีความหวัง ว่าพระเจ้าพระองค์นี้ที่ท่านนมัสการจะส่งความช่วยเหลือมาช่วยท่านในข้อที่4นะเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมีความกลัวความวิตกกังวลนอนไม่หลับ ดาวิดไม่ได้มองที่ปัญหาครับ มามองที่พระเจ้า มานมัสการพระเจ้า นะเพราะพระเจ้าพระองค์นี้เมื่อเรามองที่พระเจ้า เราจะมีความเชื่อเราจะมีความหวัง เพราะพระเจ้าที่เรานมัสการนั้นยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เราเผชิญอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนครับพระเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกปัญหาที่เราเผชิญอยู่เรื่องเล็กน้อยมากเลย แต่ถ้าเราไม่มองพระเจ้าเรามองแต่ปัญหาพี่น้อง ปัญหามันจะใหญ่มากเลยครับ และสุดท้ายถ้าเรามองแต่ปัญหาอย่างเดียวเราอาจจะฆ่าตัวตายเลยก็ได้พี่น้อง อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับมองที่พระเจ้านมัสการพระเจ้าเพราะเรามีพระเจ้าอยู่กับเราพี่น้อง นะเรามีสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากที่สุดที่คนที่ไม่รู้จักพระเจ้านั้นเขาไม่มีพี่น้อง คนไม่มีพระเจ้ากับคนมีพระเจ้านะเผชิญปัญหาเหมือนกันครับแต่คนมีพระเจ้านั้นเผชิญปัญหาด้วยความหวัง ด้วยการวางใจด้วยสันติสุขด้วยความชื่นชมยินดีครับ เพราะมีพระเจ้าอยู่กับเขาพี่น้อง และ เมื่อมีความทุกข์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะสิ่งเหล่านี้มันวนเวียนเป็นวัฏจักรครับ สักพักความทุกข์ก็กลับมาอีก เป็นไหมครับพี่น้องครับปกติครับเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อความทุกข์กลับมาอีกก็กลับไปวงจรเดิมครับกลับไปพูดถึงพระลักษณะพระเจ้ากลับไปรู้จักพระเจ้าที่เรารู้จักอีกครั้งหนึ่งยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และสุดท้ายจบลงด้วยการนมัสการพระเจ้าครับพี่น้อง นมัสการพระเจ้า นะเพื่อที่จิตใจเรานั้นจะพบกับสันติสุขที่แท้จริงท่ามกลางปัญหาที่เผชิญครับ และวางใจในการช่วยเหลือของพระเจ้าพี่น้อง ด้วยวิธีการแบบนี้ครับดาวิดสามารถผ่านวิกฤตการณ์ในชีวิตของท่านมาได้ เพราะท่านมีความเชื่อและวางใจในพระเจ้า วันนี้หนุนใจพี่น้องนะครับพระคำของพระเจ้ามาหนุนใจพี่น้องครับ พี่น้องที่กำลังประสบกับความทุกข์ลำบากกำลังหนีบางอย่างอยู่ นะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น มานมัสการพระเจ้าพี่น้อง นะนมัสการพระเจ้าครับและมายืนยันในพระลักษณะของพระเจ้า พระเจ้ามั่นคงพระเจ้าแข็งแรง พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยความช่วยเหลือจะมาจากพระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์สูงถึงเมฆ และนมัสการพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องผมหนุนใจพี่น้องครับกลับไปอ่านสดุดี 57 ครับอ่านซ้ำๆนมัสการ ใคร่ครวญ ในสดุดี 57 นะท่ามกลางความทุกข์ที่เราเผชิญครับผมเชื่อเหลือเกินครับพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงให้กับพี่น้องครับอาเมนนะพี่น้องครับนะมารับสันติสุขของพระเจ้าครับ นะมองที่พระเจ้านมัสการพระเจ้า เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์สันติราชพระเจ้าผู้ทรงประทานสันติสุขแท้ในหัวใจ ท่ามกลางวิกฤตการณ์ท่ามกลางปัญหาที่ลูกเผชิญ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอย่างไร หลายปัญหาต้องใช้เวลาในการแก้ไข ปัญหาหลายปัญหาอยู่กับลูกเป็นเดือนเป็นปีพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้า ที่ลูกรู้ว่าลูกมีพระองค์ผู้ทรงอยู่เคียงข้างลูก ท่ามกลางวิกฤตการณ์ปัญหาที่ลูกเผชิญ ให้ลูกยังคงวางใจในพระเจ้ามั่นใจในความรักมั่นคงของพระองค์และมีความหวังในการช่วยเหลือการช่วยกู้ที่มาจากฟ้าสวรรค์จากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกนั้นเมื่อมีความกลัว ลูกจะมานมัสการพระเจ้า ขอบคุณเมื่อลูกมีความวิตกกังวล ลูกจะเข้ามายืนยันถึงพระเจ้าที่ลูกรู้จัก ความรักมั่นคงความซื่อสัตย์ของพระองค์ ความหวังการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้า และลูกจะยังคงนมัสการพระองค์พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้า อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับปัญหาหลายครั้งทำให้เราเติบโตขึ้นครับเมื่อเรามีปัญหานะพี่น้องนะหลายครั้งพระเจ้าก็อนุญาตครับ ให้ปัญหาเกิดขึ้นบางอย่างในชีวิตของเรานะครับเพื่อที่สอนเราครับให้เราเติบโตขึ้น หลายครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นก็เกิดจากความผิดพลาดของเราเองไม่เป็นไรพี่น้องครับ ก็ยอมรับสารภาพผิดกับพระเจ้ายอมรับผลที่เกิดขึ้น นะจากความผิดพลาดของเรา ครั้งหน้าเราก็จะไม่ผิดพลาดซ้ำ ความผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เราก็ฝากไว้กับพระเจ้าครับ สารภาพผิด และขอพระเจ้าช่วยกู้เรา อาเมนนะพี่น้องครับนะแล้วการช่วยกู้ของพระเจ้าจะมาแน่นอนพี่น้องครับ เพราะพระเจ้าที่เรานมัสการนั้นเป็นพระเจ้าที่รักเรา และเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อครับซื่อสัตย์ เมื่อเรามีความหวัง นะท่ามกลางความสิ่งเราเผชิญอยู่นะครับให้เรามานมัสการพระเจ้าพี่น้อง นมัสการพระเจ้าครับ ท่ามกลางความทุกข์ที่เราเผชิญแหละครับ ยิ่งเรามีความทุกข์ลำบากอย่าทิ้งพระเจ้าพี่น้องครับยิ่งต้องมาหาพระเจ้า ยิ่งต้องมาเข้าเฝ้าพระเจ้าคุกเข่าลงอธิษฐานพี่น้องครับ มานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักร รับการหนุนใจจากพี่น้อง รับพระคำพระเจ้า นะจากคำเทศนาจากบทเพลงนมัสการครับเพื่อที่เรานั้นจะฟังเสียงพระเจ้าชัดขึ้น อาเมนนะพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาและอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ